มาตอบคำถามสำหรับเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ลูก ห้าสิบเจ็ด ชัก สาม นะครับ ตัวลูกเดิมของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ มีขนาด ห้าสิบ มิลนะครับ ตัวชักเดิมมีขนาด ห้าสิบห้าจุดหก มิลนะครับ มีปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่ง ซีซีนะครับ อัตราส่วนการอัดเดิมนะครับอยู่ที่ เก้าจุดสาม ต่อหนึ่งครับ ตัวเบ้าฝาเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่ง หารด้วย เก้าจุดสาม ลบหนึ่ง เท่ากับ สิบสามจุดหนึ่งสี่ ซีซี นะครับ ลูกใหม่ขนาด ห้าสิบเจ็ด มิลครับ ตัวชักใหม่ขนาด ห้าสิบห้าจุดหก มิล บวกด้วย หก เท่ากับ หกสิบเอ็ดจุดหก มิลนะครับ เอามาคำนวณหาปริมาตรกระบอกสูบใหม่เนี่ยจะได้เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ห้าสิบเจ็ด นะครับ คูณ ห้าสิบเจ็ด คูณ หกสิบเอ็ดจุดหก นะครับ ตัว หก แล้วก็หารด้วย สี่ คูณ หนึ่งพัน ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ซีซี นะครับ ตัวอัตราส่วนการอัดใหม่จะหาได้จากสูตรก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง บวกด้วย สิบสามจุดหนึ่งสี่ หารด้วย สิบสามจุดหนึ่งสี่ ครับ ตัว สิบสามจุดหนึ่งสี่ ก็คือเป็นตัว ซีซี เบ้าฝา ที่คำนวณหาได้นะครับ จริงๆควรจะต้อง ตวงเช็ควัดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้ ซีซี เบ้าฝาที่ถูกต้องนะครับ เนื่องจากมีการ ขยายขนาดของลูกสูบที่ใหญ่ขึ้นนะครับ พอคำนวณหาอัตราส่วนการอัดจะได้ออกมาก็คือ สิบสาม ต่อหนึ่งนะครับ ซึ่ง สิบสาม ต่อหนึ่ง ก็แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะครับ ถ้าต้องการเติม เก้าสิบห้า นะครับ แล้วเลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบเอ็ด ต่อหนึ่ง ควรทำ ซีซี เบ้าฝาให้ได้อยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด ซีซี นะครับ ถ้าเป็น อี ยี่สิบ เราเลือกอัตราส่วนการอัดเป็น สิบสอง ต่อหนึ่ง ควรทำ ซีซี เบ้าฝาให้ได้ สิบสี่จุดสาม ซีซี นะครับ ส่วนถ้าเกิดต้องการทำให้แรงมากกว่านี้ก็อาจจะขยับตัว อัตราส่วนการอัดให้สูงขึ้นไปอีกนะครับ หรือถ้าเกิดต้องการให้วิ่งได้ safe safe หน่อยก็อาจจะลดอัตราส่วนการอัดลงมานะครับ อย่างสมมติถ้า ถ้าตัวน้ำมัน เก้าสิบห้า เนี่ยเราต้องการเพิ่มความแรงขึ้นไปอีก เราก็อาจจะทำ ซีซี อัตราส่วนการอัดเพิ่มให้เป็น สิบสอง นะครับ ตัว สิบสอง เนี่ยแบบนี้ ก็ทำ ซีซี เบ้าฝาให้ได้ สิบสี่จุดสาม ซีซี ประมาณนี้นะครับ